โทรศัพท์บ้านนะครับอันนี้โทรศัพท์ 4G นะครับที่ใช้ซิมนะครับไม่ใช่โทรศัพท์ที่ว่าใช้สายนะครับ ปัญหาของมันคือว่ามันไม่มีเสียงนะครับ แต่ลำโพงไม่เสียนะ นี่ครับ มันจะมีตัวใส่ซิมอยู่ในนี้นะครับเนี่ย ทีนี้มาดูว่ามันจะทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอาการอย่างนี้นะครับ เป็นโทรศัพท์ของคุณแม่ผมเองครับ ท่านใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ค่อยได้ โทรศัพท์อย่างนี้ครับมันเป็นคล้ายๆเป็นโทรศัพท์พื้นฐานนะครับ พวกเบอร์ 02 อ่ะแต่ว่าตัวนี้มันใส่ซิมนะครับ ใส่ Sim 4G นะครับ คือเราสามารถเดินเอาเจ้าตัวนี้ถือไปไหนก็ได้ไง แล้วมันก็รับโทรศัพท์สัญญาณโทรศัพท์ได้ เห็นไหมครับ Welcome จริงตรงนี้มันต้องมีเสียงนะ มันเงียบกิ๊บนะฮะ ก็ทีแรกคิดว่าลำโพงมันเสียเนาะ เอ๊ะมันเสียยังไงเนี่ย แต่ปรากฏว่าแล้วก็เช็คนะครับ ก็เกือบจะแกะเครื่องมาแล้วแหละ เราต้องเช็คเบื้องต้นกันก่อนนะครับ มันก็เห็นมีตัวมิวอยู่นะครับผมก็กดนะครับปรากฏปั๊บ มันมีเสียงนะครับ ทีนี้แทงลำโพงมันไม่เสียนี่เดี๋ยวผมจะโทรเข้านะ โทรได้นะครับเนี่ย โทรเข้า นะครับเห็นไหมมันโทรได้นะนี่มันโชว์เบอร์แต่ว่าผมปิดเบอร์ไว้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีเสียงนะครับ เดี๋ยวต้องมาทำการนะครับ reset factory นะครับ นี่ แต่เจ้ารหัสที่เขาให้มาเนี่ย รหัสพื้นฐานของเขานะครับเขาเขียนไว้ในติดแปะไว้กับเครื่องอะ ทั้งใต้มันอะ มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องมาเข้าเมนูนะกดเมนูนะบางครั้งต้องกดดีๆนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นภาษาจีนนะครับ ต้องดูให้ดีนะ ต้องเข้ามา setting Wi-Fi นะครับ จะวนกลับมา setting ตรงนี้เนี่ย setting นะครับ มานี่เลยครับ มันเพี้ยนนะครับ เพราะว่า ต้องมานะครับ factory reset กดนะครับ แล้วมันจะให้ใส่รหัสผ่านตัวนี้ แต่ผมก็คิดว่ารหัสผ่าน ไอ้ที่มันให้มานะครับ จึงเป็นรหัสผ่านของตัว Wi-Fi อ่ะ ผมคิดว่ามันใช่อ่ะมันดันให้มา 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ เป็น รหัส network นะครับ มันสามารถปล่อยอินเทอร์เน็ตได้นะตัวเนี้ย ดูมันดิ ก็ใส่ไปครับเนี่ย ตามที่เขาบอก ก็ต่อไปจริงๆไง1 5 3 4 6 7 8ก็คือเป็นการแชร์อินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้มันปล่อยสัญญาณเน็ตได้ ที่ ไม่ได้เพราะรหัสอะไรวะนะครับ มันมีรหัสยอดฮิตนะครับก็คือ รหัส 1 2 3 4ก็ที่เขาเล่าลงนะ88ก็ไม่ได้ใช่ไหม อีกตัวนึงที่เขาใช้กันครับ 1 2 3 4กด ผมถามว่า Reset ไหมครับ1 2 3 4นะ ก็กดนะครับ Yes ครับกด Yes กดลูกศร Yes เลยครับโอเคนะครับ เขาก็ทำการ reboot นะครับเดี๋ยวรอมัน reboot แป๊บนึงครับ โทรศัพท์นี้ก็ราคาประมาณนะครับ 2,500 ถึง 3,000 นะครับตัวนี้ก็ราคาก็ ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับเนี่ย ไว้สำหรับให้คนแก่ใช้นะครับมันเป็นโทรศัพท์บ้านๆครับ คุณเอาซิมเน็ตนะไปเสียบได้เลยนะปล่อยเน็ตได้ เวลคัมเลย มันใช้ค่อนข้างจะทนนะครับเนี่ยผมใช้มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าวันดีคืนดีมันให้ Reset เครื่องนะ success แล้วครับ เห็นไหม ทีนี้ มาทดสอบดีกว่านะว่า มันใช้ได้จริงเปล่า เดี๋ยวผมจะกดโทรเข้าไป นะครับก็เป็นโทรศัพท์ พื้นฐาน มาแล้วครับนี่ผมกดโทรเข้าไป นะครับ เห็นไหมครับ มันก็สามารถที่จะ ส่งเสียงได้นะครับ ครับยังไงมันก็ เรียบร้อยนะครับผม